5 Step ท่ายกของที่ถูกต้องที่จะช่วย save หลังของคุณ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง Patex ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องท่ายกของที่ถูกต้องที่จะช่วย save หลังของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะเราอาจจะต้องเจอการทดสอบความแข็งแรงของด้านร่างกาย อย่างเช่นการยกของ ซึ่งไม่ว่าร่างกายของเราจะแข็งแรงแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเราเกิดผิดพลาดขึ้นมานะคะ ก็อาจจะเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพ หรือว่าหมอนรองกระดูกของเรานั่นเอง แต่ว่าถ้าเราเข้าใจถึงหลักการการยกของที่ถูกต้องนะคะ ก็จะช่วย save หลังของเราได้เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะ Patex จึงได้รวบรวมมาทั้งหมด 5 Step ท่ายกของนะคะ ที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการยกของหรือว่าย้ายของท่าไหนเนี่ย ก็จะช่วย save หลังแล้วก็หมอนรองกระดูกของเราไม่ให้โดนทำร้ายอีกต่อไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันด้วย step ที่ 1 การยืนใกล้วัตถุ เราจะเริ่มจากการยืนใกล้วัตถุ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงในการทรงตัว และป้องกันไม่ให้เสียสมดุลของร่างกายในการยกของขึ้นค่ะ เริ่มจากการยืนใกล้กับวัตถุที่เราต้องการจะยกให้ได้มากที่สุดนะคะ จากนั้นให้วางเท้าข้างใดข้างหนึ่งอยู่ข้างวัตถุ และใช้เท้าอีกข้างวางไว้หลังตัวเองเล็กน้อย เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงในการทรงตัว Step ที่ 2 การย่อเข่าและให้หลังตรงค่ะ ซึ่งวิธียกของหนักที่ถูกต้องนั้นก็คือ เราต้องย่อเข่าลงไปแล้วก็ให้ลำตัวตรงอยู่กับที่ ซึ่งวิธียกของหนักที่ถูกต้องนั้นคือ เราต้องย่อเข่าลงไปและทำลำตัวตรงอยู่กับที่ เพื่อให้กระดูกสันหลังเป็นแนวตรงตามธรรมชาติ จะทำให้น้ำหนักที่กดบนหมอนรองกระดูกสันหลัง กระจายตัวได้เท่าๆกันนั่นเองค่ะ Step ที่ 3 การจับวัตถุให้มั่น โดยเราจะใช้ฝ่ามือจับวัตถุที่ต้องการจะยกให้มั่น โดยที่เราจะใช้ฝ่ามือจับวัตถุที่ต้องการจะยกขึ้นให้มั่น เพื่อไม่ให้หลุดมือระหว่างยกของขึ้น และควรให้แขนชิดกับลำตัวไม่ต้องกางแขนออก เราต้องพยายามดึงวัตถุสิ่งของที่จะยกให้ชิดกับลำตัวมากที่สุด และควรใช้ทุกนิ้วในการยกของ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงอีกด้วยนะคะ Step ที่ 4 การตั้งศีรษะให้ตรง เราจะเริ่มจากการตั้งศีรษะให้ตรงให้เป็นแนวเดียวกับกระดูกสันหลัง เราจะเริ่มจากการตั้งศีรษะให้ตรงเป็นแนวเดียวกันกับกระดูกสันหลัง หรือให้สัมพันธ์กับร่างกายให้ได้มากที่สุด ซึ่งการทำเช่นนี้จะทำให้เรามองเห็นทางเดินได้ชัดเจน ในขณะที่กำลังยกของอีกด้วยค่ะ และ step สุดท้าย step ที่ 5 การใช้กล้ามเนื้อต้นขาในการยก โดยเราจะค่อยๆยืดเข่าออกมาเพื่อให้เป็นการทรงตัวในการยืนขึ้น โดยเราค่อยๆยืดเข่าออกมาเพื่อเป็นการทรงตัวยืนขึ้น แต่อย่าลืมว่าควรหลีกเลี่ยงการใช้หลังในการยกด้วยนะคะ เราควรใช้กำลังจากกล้ามเนื้อต้นขาแทนเพื่อใช้ดันตัวเองขึ้น รวมไปถึงการใช้สะโพก ไหล่และต้นแขนเข้ามาในการใช้ยกร่วมด้วย ในขณะที่ยืนขึ้นค่ะ และหลังของเราเนี่ยก็ควรอยู่ในแนวตรงเป็นธรรมชาติ ไม่ควรที่จะฝืนหรือว่างอมากเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ step ท่ายกของที่เรานำมาฝากกัน หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังนะคะ ก็จะได้นำไปปรับใช้ให้ถูกวิธี เพราะว่าการยกของหนักหรือว่าย้ายของหนักเป็นเวลานานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อของเราอ่อนล้าได้นะคะ แล้วก็เป็นตัวเร่งสะสมในการที่จะส่งผลให้เกิดกล้ามเนื้อฉีกกล้ามเนื้ออักเสบ หรือว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เราก็ควรที่จะยกของหนักสลับกับของเบาเพื่อที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หรือเราควรใช้เครื่องหรืออุปกรณ์ทุ่นแรงของเราก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ Patex ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้เกี่ยวกับท่ายกของที่ถูกต้อง เพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาอาการปวดหลัง แล้วก็เป็นการเซฟหลังของเราไม่ให้เสี่ยงต่อหมอนรองกระดูก ถ้าใครได้นำไปปรับใช้แล้วนะคะ ได้ผลยังไงเนี่ยสามารถมาพูดคุยได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆกันในตอนหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ